เสียง ดี
สวัสดีครับ ผมชื่อพอตุ๋ย สาลางามครับ เป็นเจ้าของช้างบัวบานครับ บัวบานที่มีคนติดตามเยอะชมเยอะก็เพราะว่าบัวบานเป็นช้างที่ชอบเล่นตลกเออบางทีก็เล่นนู้นเล่นนี่ให้คนมองเห็นแล้วเกิดความติดอกติดใจ แล้วหลานชายเขาก็ถ่ายคลิปออกให้คนดูไป ทั่วสารทิศ คนก็เลยติดอกติดใจ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับ โชคชะตาวาสนาของเขาก็ได้
คนรู้จักบัวบานเยอะเลย รู้จักกันทั้งประเทศเลย
ติ๊กอาทิตย์เล็กติ๊กอาทิตย์เล็กติ๊กอาทิตย์เล็กติ๊กขาด้วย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 อาทิตย์เล็กติ๊กขาด้วยขาด้วยขาด้วยอาทิตย์เล็กติ๊กอาทิตย์เล็กติ๊กอาทิตย์เล็กติ๊กอาทิตย์
มีไหมมีไหมเฮ้ยเราก็ตั้งใจมาหาบัวบานอย่างเดียวเลย
ตั้งใจมาหาบัวบานอย่างเดียวเลยก็มีครับ มาแล้วขึ้นเครื่องมาลงสตึก ขึ้นแล้วกลับไปอีกกลับมาอีกไปแล้วกลับมาอีกก็มีครับ
เออเขามาเห็นบัวบานตัวเป็นๆจริงๆแล้วเขา ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ที่มาเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าเขาก็ดูช้างมาหลายเชือกเหมือนกัน ก็มี หลายสถานที่เรื่องช้างก็มีทุกสถานที่ก็ว่าได้แหละแต่ว่า มาดูบัวบานแล้วมันเป็นยังไงมันซาบซึ้งในใจเขายังไงเขาว่ามันหาอะไรพรรณนาไม่ได้มัน รักแล้วรักอีกชอบแล้วชอบอีกอยู่
ทีมงานมาปุ๊บทำไมเขาต้องล้มตัวลงนอนให้เราดู
ล้มตัวเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าเขายินดีหรือต้อนรับ เออไม่มีกิริยาที่จะแสดงยังไงพูดไม่ออกก็เลยนอนให้ลูบให้คล้ำหรืออะไรให้จับอย่างนี้แหละสัมผัส
อืมคือล้มตัวลงนอน
ให้เออ เออล้มตัว
คือบอกบอกให้เรารู้ว่าบัวบานต้อนรับนะ
ต้อนรับนะอะไรอย่างนี้แหละลักษณะ
นี่คือวิธีต้อนรับของเขา
ต้อนรับนั่น
ถ้าเขาล้มตัวลงนอน
ใช่ ตัวอื่นไม่มี ไม่มีที่จะมานอนรับคนไม่มีตัวอื่นไม่มีครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าบัวบาน
เพราะว่าบัวบานนี่มันมีชื่ออยู่สองสามชื่อ ก็เลยคิดว่า ช้างบัวบานนี่ เคยเคยมีช้างบัวบานแต่ก่อนนั้น นิสัยดี เป็นช้างนิสัยดีเป็นช้างเรียบร้อยดี เออไม่ทรยศไม่อะไรต่อคนต่อเพื่อนฝูงก็เลยคิดว่าเอ๊ะช้างบัวบานเนี่ยเราเคยได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วตั้งแต่เป็นเด็กอยู่ ตลอดมาก็เลยคิดว่าบัวบานมันมีชื่ออยู่สามชื่อ มีชื่อบัวบานด้วยก็เลยตัดสินใจเอาบัวบาน
อีกสองชื่อคือชื่ออะไรครับ
ชื่อบัวบานเนี่ยแหละชื่อสามชื่อนั้นจำไม่ได้ครับคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ชื่อบัวบาน จำไม่ได้ คือเราได้ยินคำว่าบัวบานตั้งแต่สมัยคุณลุงตุ๋ยเล็กๆแล้วช้างต้องเป็นช้างคนอื่น
สมัยยังเล็กๆอยู่เห็นช้างบัวบานที่เคยเลี้ยงช้างบัวบานอย่างนี้นะเขาช้างบัวบานนิสัยดีเนี่ย
เป็นช้างคนอื่นหรือช้าง
ช้างคนอื่นครับช้าง
ช้างคนอื่น
ช้างคนอื่น
เราจะจดจำมาเลย
ใครจดจำอะไรเอ๊ะช้างชื่อบัวบานทำไมมันนิสัยดีแท้ว่าทำไมมันไม่เคยมีอะไรทำให้คนเดือดเนื้อร้อนใจนะเลี้ยงง่ายอะไรง่ายก็เลยคิดว่าโอ้ช้างบัวบานเป็นช้างที่ ดีชื่อเขาเหมาะเจาะเหมาะสมดีนะก็เลยเอาชื่อบัวบาน
อยากจะฝากอะไรถึง เอฟ ซี บัวบานบ้างไหมครับที่ดูอยู่ตอนนี้
ครับก็ก็อยากจะฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่อยู่ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดี ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคย ชมเคยดูบัวบานแล้วก็ดีท่านที่ยังไม่ได้ชมได้ดูก็ดีถ้าได้ยินได้ฟังแล้ว ถ้าท่านมีโอกาส มีเวลา จะให้ความสุขกับบัวบาน ก็เชิญได้ตลอดครับ บัวบานยินดีครับ
อืมน่ารัก ลูกสาวชอบมากอ๋อ
สูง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 ยกสูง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 หน่อย
หมดแล้ว